Watch out!
อยู่หลังมันอยู่หลังเนิน โอ้ มันอยู่นอกวงมันอยู่นอกวงรอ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  มันสโมกแล้ว
ชัดเลยเพื่อนมันอยู่ชั้นสองชั้นสามคนนะ
Watch out!
เชี่ยป้าขยัน
โดนไฟตัวหนึ่ง
อยู่ airdrop ตัวชั้นสอง airdrop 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 ตัวหนึ่งมันวิ่งผ่านหน้าผมไป
ว่ะ
มันอยู่หลัง airdrop เลย ผมมา มันถอยออกไปข้างหลัง แล้ว
โอ้สอง
ลูกซองด้วย เฮ้ยโดนโดนโดนเออสวยสวย